พอกันในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาอัปเดตความคืบหน้า นะครับในวันที่3ของทีมช่าง สร้างโรงซ้อมเพชรลำเพลินครับ เวลานี้ช่วงพักเที่ยงครับสร้าง กำลัง พักเบรก รับประทานอาหารเที่ยง ได้ยังกินเที่ยงเนาะ ทีมสร้าง นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ เชิญแซบเชิญแซบนี่พี่น้องครับอันนี้ก็คงจะเป็น โครงสร้างของฐาน เสา ครับอันนี้ ที่แมนขาเวที อ้าวสวัสดีครับช่าง ใหญ่นายช่างใหญ่ เรียบร้อยแล้วเนาะกินข้าวเที่ยงเนาะ
ครับ เพราะว่าปูนโอ้หนาครับ
บักนายดิ
ครับ
โอ้ยบัก
เพราะกำแพงอยากข้างๆอยากสุดหรออยากเป็นโบหรอ
เห็นบ่
แม่นครับทุบลงไปเป็นโกนเลยครับนี่สิหาไม่อัด้ดันเอา
โอ โอ้ยสิได้ดันซอยตัวนี้
ครับ
มันก็สะสมเนาะ
ครับเพราะว่ามันน้ำมันไหลลงข้างกำแพงแล้วมันนี่ซอลอง
ครับ แล้วนี่ขุดได้จักหลุมแล้วครับเนี่ย
ใกล้ๆสองหลุมครับที่นี่ครับ
สองหลุม มันสิฮอดนี้เนาะอันนี้เสานี่เสร็จ
ตัวนี้ถึงระดับเลยครับ
ครึ่งระดับเนาะ
ครับ
นี่ครับ
เสามันสิมีครับ
สิเปิดลงกลางพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับ เบิ่งเอา นี่ครับวิธีการ ก็จะขุดฐานเสาแล้วก็ คงจะเป็นการเท ปูน นะครับเทฐาน เพื่อความแข็งแรงครับ เสากะมืออื่น ผู้ผลิตเสาเพิ่นก็สิเอามาส่งมืออื่นครับ เป็นโครงอันนี้ก็จะเป็นโครงถักที่เป็นขั้น รองขั้นรับ ของโครงสร้างครับ โอ้ก็ถือว่าเร็วพอสมควร ถือว่ากะ คืบหน้าไปพอสมควรครับ นี่พอดีครับช่วงนี้กับฝนฟ้ากะ บรรยากาศกับประมาณนี้ครับแต่ว่าฝนบ่ทันได้ตกดอกครับก็สิ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าบรรยากาศดี พอดีกับเฮามี รูปนะครับเพื่อให้สร้างเพิ่นได้ อยู่ในห่มในเงา ในการทำงานครับ ถือว่าเป็นการ อัปเดต ความเคลื่อนไหว ในวันนี้ วันนี้ก็มาหาคนคือเก่าเนาะสร้างเนาะ หาคน โอ้แดดวันนี้ครับเบิ่งบรรยากาศ ท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งแจ้งเป็นบางส่วน นี่คือบริเวณ ในการ ก่อสร้างครับพี่น้องฮะ โอ้ พี่น้องครับ โอ้แสดงว่าน้ำเสาะ เป็นโพรงหมดเลย ไอ้ใช่ละสร้างมัน เป็นพวกแต่หู้นี่บ่
มันน่าจะเริ่มเป็นแล้วครับ
ต้องได้แก้ไขใหม่เลยพี่ สะสมเนาะ โอ้ ตรงนี้ที่เป็นมีขั้นลับครับ ที่ ผู้เพิ่นดูแลพื้นที่เพิ่นก็ได้เฮ็ดไว้ให้ เอ้าบ่เป็นหยังครับอันนี้คือ บรรยากาศนี่ การเบิ่ง ตรงนั้นมันเป็นหลุมเฮาก็สิเอา กระดานเนาะ
ครับไม่อัดดันไว้ครับ
ดันไว้เอา
ครับ
เทเสริมเอา
เอาไม่ดันเราเท
เทลงเลือกแน่น้อยก็มู่
ครับ
เพราะมันเป็น
สีก้นเราเอาไม้กระดานดันไว้ครับ
ครับ
ดันแล้วกระเททั้งข้างนั่นเทเวลาเสาลงแล้วกระเทเต็มเสาก็เขา
ครับ เดี๋ยวสร้างสิแก้ไข ว่าอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวมันก็สิได้เสริมได้หยังอีกคือเก่า ในตรงนั้น
เพราะว่าน้ำมันไหลลงข้างบัดนี้น้ำมันเลยซองออกข้าง
ก็บ่ได้ไปซ่อมเบิ่งเที่ย
ครับ
มาอยู่นี่ก็3 ปีแล้ว
ครับ
สิ3 ปีแล้ว จังได๋ก็ อ๋อก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมความคืบหน้าในวันที่3นะครับของทีมช่าง ทำโรงซ้อมเพชรลำเพลินครับ ทางนั้นก็คงจะเป็นทีมงาน สร้างสี เอา แม่ครัว ได้อะไรกิน
ได้ ส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวจ้า
สร้างสีเมืองไหนสร้างสีพักเที่ยงกันบ่
จ้า
โอ้
อยู่นำกันนี่ล่ะจ้า
<laughs> อยู่นำกันติ
พักกินข้าวจ้า
โอ้พักกินข้าว
จ้า
ใช่แล้วหัวหน้าใส่งานใช่แล้วหัวหน้า ผู้รับเหมาอ่ะ ส่งเสียงแน่ส่งเสียงแน่ผู้รับเหมาอ่ะ โอ้ เที่ยงเราดิเที่ยงเราดิ คือทำไปแล้ว มื้อนี้หันบ่ มื้อนี้เริ่มตั้งแต่2 โมงเช้าบ่ ปาดคือมาตรฐานเถอะ โอ้มาแล้วครับ เฮ้ <laughs> บอกให้มันถึงเนี่ย <laughs> บริษัทเที่ยงธรรม เฮ็ดก็เลยปรับเปลี่ยนเวลาหลายมื้อแล้วว่าเริ่มเฮ็ดจาก2 โมงเช้า เมื่อวาน3 โมงติ
วัน3 โมง
ถึง10 โมง
วัน10 โมง
แต่ว่ามื้อนี้
9 โมงเช้า
โอ้เบิ่งหลักฐานแล้วครับพี่น้องเหลี่ยมอยู่ยับน้ำหนาน้ำตาอยู่ใช่ไหมถึกสีแม่นอยู่ดอก โอ้แม่นอยู่ เอาบัดนี้ก็ได้พักเที่ยงบ่ครับเนี่ย
โอ้พักเที่ยงกินข้าวครับ
กินข้าว
กินข้าวกินน้ำ
เดี๋ยวเอาสิช่วงบ่ายๆลงงานต่อบ่ครับเนี่ย
ลงงานต่อครับ
เดี๋ยวผมสิมาตรวจงานเด้อ
โอ้ครับ
ว่าสิฮอดไสแล้วมื้อนี้
<laughs>
เดี๋ยวพอดีก็บ่แน่ดอกสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งนำ
โอ้ครับครับ
ว่าฮอดไสแล้ว ในการทาสีหรือการเตรียมความพร้อม
ครับ
ทางพี่เขาเจ้าก็ได้หลายเติบแล้วเด้
โอ้ได้หลายได้หลายเขาเจ้าพร้อม จอหู้ดิ
จอหู้
จอหู้
สี่หู้
สี่หู้ครับ
<laughs> เอาวันเรื่องเมาสีเป็นจังได๋ล่ะคุยกับเพิ่นไปล่ะ
โอ้
ไปแพนกับเพิ่นไป
ให้เพิ่นเฮ็ดโครงสร้างก่อน
โอ้
ครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
โอ้เราจ่อๆยังอยู่ไปคุยกัน
เอาจ่อๆก่อนให้เพิ่นขึ้นโครงก่อนครับ
เออ มื้อนี้มาจักคนแล้วครับ ใส่งานทีมงานเฮา
โอ้ ส่ำเก่าครับ ส่ำเก่า
ส่ำเก่า
ครับ
โอ้ พวกซับคอนแทคก็มาปกติ
แม่นครับ
<laughs> โอ้ มาทันเนอะ โอ้ย กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเบิดซุคนครับ
โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ
เหลือแต่
เหลือแต่ที่โรงงาน
ติ
ครับ
โอ้ มื้อนี้บ่แน่ดอกครับ อาจสิมีผู้ใหญ่ใจดี
โอ้
รอบแลงอาจจะมีอาหารสิงโตไปจั่งซั้น
ครับโอ้ คือ
ครับนี่
พี่น้องครับ
คงสิบ่ได้กินหลายมื้อแล้วเนาะ
ครับ
<laughs>
มื้อนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าแหละ
เอา มีแล้วติ
ครับ
โอ้ อาหารเที่ยงแม่นบ่ครับ
อาหารเที่ยง
ได้กินเทิงซ่างเลยบ่
ได้กินเทิงซ่างครับ
โอ้
ของแม่แอน
โอ้ แม่แอน
ว่านก็ของเพิ่นแหละ
ขอบคุณหลายๆ โอ้ แม่แอน USA
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ แม่แอนเด้อ เอา
ครับผม
ตัวแทนให้ทีมงานได้อยู่ได้กิน เอาจังซี่ เดี๋ยวลงช่วงบ่ายผมสิมาตรวจงาน
โอ้ ครับ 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 ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวติดตาม ว่าฮอดไสแล้ว
ครับ
โอ้ จังว่ากัน ขอบคุณ
เบิ่งความคืบหน้าครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับผม เออ <laughs> เอาพี่น้อง นี่บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พี่น้องได้ติดตามในความคืบหน้าครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง ขอบคุณแรงสนับสนุนครับ พี่น้อง ขอบคุณทุกๆ กำลังเชียร์ กำลังศรัทธา พี่น้องที่มีให้ทีมงานครับ ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับ ทุกมื้อนะครับ ที่จัดให้ทีมงานครับ ขอให้ตอบแทนท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ พบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ